คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
อัลโลฮา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม TALAY-TALAI อีกเช่นเคยนะครับ ก็เซิร์ฟเปิดสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ก็ลองเข้าดูครับว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง มาอัปเดตกันเลย บอกเลยว่าบอกเลยว่ามีแต่ของคุ้มๆ เออ ก็เวอร์ชันอัปเดตผม อัปเดตใน Google Play Store iOS ก็อัปเดตกันด้วยนะครับ ไม่อัปเดตก็เข้าเกมไม่ได้อ่า ฟลามิงโก้อันนี้เราก็จะพูดพูดไปแล้วนะครับ พวกกิจกรรมที่เข้ามา แต่มันมีของที่เซอร์ไพรส์หนึ่งอย่างครับผม เดี๋ยวพาไปดู นี่แจกของแล้วเราเปิดให้ดูแน่นอน นี่ครับ ของที่เซอร์ไพรส์คือนี่ Player Pack New Item อ่า ของใหม่เลยนะครับ ดู เมสซี่ โรนัลโด มาคารัตฟอร์ดนะผม ถามว่าซื้อแล้วคุ้มไหม ตอบตรงนี้เลยนะครับ คุ้ม คุ้ม เออ ได้อะไรกันบ้างนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อาจจะเยอะหน่อยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ทอง แค่ทองก็เกือบจะได้ราคาที่เขาบอกแล้วนะครับ Iconic Moment หนึ่งตัว โรนัลโด บอลดำสอง แล้วก็ Original Menu Team เหมือนจะเป็นทีมรูปโรนัลโดนะ อ่า ถือว่าคุ้ม อืม เราไปดูตรงนี้ครับ ทองพันหกนะ ต้องเสียเท่าไหร่นะ ดู ทองพันหก สามร้อยได้หนึ่งพัน บวกอีกหนึ่งร้อย แล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อย เป็นพันหก ก็ต้องเสียประมาณเกือบห้าร้อยอ่ะ เออ คือยังไงก็คุ้ม บอกเลย แพ็คนี้ยังไงก็คุ้ม เหมือนคุณเติมทองแล้วได้ iconic ฟรีๆอ่ะ อ่า พูดแค่นี้พอ จากที่ดูมานะครับ น่าจะเลือกซื้อได้หนึ่งแพ็คนะ หนึ่งในสามแพ็ค ที่แนะนำก็จะเป็นโรนัลโดกับเมสซี่นะครับ แต่ถ้าใครชอบมาคาร์แรชฟอร์ดก็แรชฟอร์ดนะครับ อืม ถือว่าเดือดมากๆนะ เออ ขาย iconic กันแล้วอ่ะ โห เดือดสุดๆเลย แล้วเรามาดูครับว่าแจกอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เข้ามาก็จะมียูเวนตุสนะครับ ฟลาเมงโก้ แล้วก็บอลดำหนึ่งลูกนะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ ตอบโจทย์มากๆ ที่สามารถซื้อ iconic ได้แล้วนะ <laughs> โคตรตอบโจทย์ว่ะ เออ ดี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  แพ็คมาให้เปิดนะครับ มีฟลาเมงโก้ ยูเวนตุส พี โอ ที ดับเบิลยู แล้วก็ Legend ฟลาเมงโก้นะครับ แล้วก็บอลดำ เรามาจัดบอลดำก่อนเลย บอลดำนี่ ขอก็น่าจะเป็นพวกตัวที่มันหายากๆนะ บอลดำ ราฮิมสเตอร์ลิงก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอืม มาครับเปิดตำนานให้ดูด้วยโอ้โหเผื่อจะได้ตำนาน หลุดๆสักตัวหนึ่งนะครับ ตำนานมีมาสองตัวนะครับพาเวลเนตเวดแล้วก็เป็นทางด้านของ เดลปีเอโลนะครับอืม โอ้โหบอลเงินไป กันนะครับน้องปืนน้องปืน <laughs> โอเคถือว่าคุ้มมากๆนะเออแพ็คใครที่ สายเติมอยู่แล้วนะสายเติมทองลุ้นอยู่แล้วน่าจัดมากๆอเล็กซานโดร แต่ถ้าใครที่ไม่เติมนะครับก็ต้องคิดหน่อยนะครับผมเงินก็เยอะนะเออ แต่คุณก็ได้ทองอ่ะได้ทองมาเปิดอีกเยอะเลยนะครับ โอเคแพ็คนี้ก็ เจ๊งๆไปนะครับไม่ได้อะไรเลย ก็เซิร์ฟเพิ่งเปิดก็จะมีอาการหน่วงๆนิดหน่อยนะ โอเคมาครับตำนานฟลาเมงโก้มีใครกันบ้างเราดูหน่อย อ๋อก็อย่างที่คิดไว้นะครับมีซิโก้โรมาริโอเบเบโตแล้วก็เดลสันนะครับ ไป น่าจะเป็นซิโก้กับโรมาริโอนะครับที่น่าจะดีสุดของแพ็คนี้นะครับ มีใครมีใคร บอลดำมาแล้วครับผิวสีนี้น่าจะเป็นโรมาริโอ สวยครับผมโรมาริโอครับโอเค ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ใช้ได้อ่าใช้ได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันครับผม
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง